สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากิน แกงหน่อไม้ไร่ ใส่ฟักทอง ใส่เห็ด แล้วก็นี่ ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ว้าว ข้าวใหม่ร้อนๆ เลยค่ะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ หอม ข้าวนึ่งใหม่ๆ เลย โอ้ย ร้อนร้อนร้อน ดู ควันห่วยๆ ฮ้อน ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะ เข้ากันบ่กับแกงหน่อไม้ เข้ากันสุดๆ ข้าวฮ้อนๆ ทอดเองนะคะ ทอดเอง ซื้ออันซี่โครงมาทอดเอง แกงหน่อไม้ร้อนๆ ข้าวเบื่อข้นๆ นัวๆ ครับ มาเลยค่ะ ลูกโดดก็มีนะคะ ใส่ผักสะแงงหอมหอม หอม มีแต่แนวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน หมูก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน โอ้ย แซ่บคักค่ะ ฮ้อน ฉ่ำๆ เลย กระเทียม เป็นแพเลยกระเทียม กรอบๆ กรอบ กินได้ตลอด แกงหน่อไม้มัก แต่มาเยี่ยมบ้านนี่ที่ได้กินแกงหน่อไม้อะ มักแกงหน่อไม้ แซ่บๆ เด้อค่ะ มาเด้อ